โอ้ ตีนห้องบ่ คือบ่ได้ไปลกกาดำนา
กินขี้ข้านมันเป็นอย่างนั้นแล้ว
อ้าว ขี้คร้านจั่งใด
กินบ่ไปเฮ็ดลงไร่ลงนา อุ้มตะไคร้ตี แต่ละมือละยาม
อ้าว บ่ให้อุ้มสิข่อยขี่เอาบ่ไก่ตี
ห่วยเดี๋ยวมึงให้มึง ขี่เอาให้ละคือเครื่องบินนี้แหละมึงขี่แน่คันมึงขี่ได้
ขี่ได้ขี่อ้อมบ้านนั่นตัว
อืม
เขาเมืองเขา หน้าก็สิขี่ไปตัว
มึงขี่เบิ่งแน่
ไก่ตีมันแนวอุ้มเนาะ
อืม เรื่องน้ำบ่อาบมหาไก่อาบให้แต่เช้า น้ำบ่ล้างพร้อม
เอา พอบ่เว้าบ่มีผู้ใดรู้จักเด้ล่ะนะว่าล่าง
ห่วยบ่จักแล้วกูเบิ่งอยู่คู่เฒ่าคู่แรงอยู่
อยู่นำพ่อนำแม่มานี่ก็หลายปีแล้ว พ่อก็จักปานใดเนาะจั่งสิปันนาปันให้ให้ ลูกให้เต้าสิแบ่งสิออกเรือนออกซานซั้นดอก
บ่ปั่นให้ดอกผู้จังมึงน่ะ
เอ้ามันเป็นหยังผู้คือผม
ปั่นไปมันก็สิไปขายมาเล่นไก่
มึงเล่นหยังอีก
แม่นหยัง
ปันให้ซะ
กูบ่ปั่น
เฮ้ยบ่ปันก็สิบ่อยากให้ลูกเจริญก้าวหน้าบ่พ่อ
กูบ่ปั่นให้มึงเป็นอันขาด แม่นกูตายกูก็บ่ปั่นให้มึงอีกอยู่
ปัน ว่า อาจารย์เฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดคักๆกูบ่ให้มึงแท้ๆคันปั่นไปมึงก็สิไปขายหมด
ปันมาแล้วสิทธิ์ของลูกของเต้าตัว
ลูกกูผู้อยังนำมึงหันก็สิบ่มีให้ไม่น่ากินตัวบัดนี้มึงขายกินหมด กูบ่ปั่น
สั่น ก็บ่ต้องเว้ากัน
บ่เว้าก็บ่เว้าตัว กูบ่ปั่นให้มึงคักๆ
เจ้าบ่ไป
อืมบ่ไปก็บ่ไป
มื้อนี้
ซุมเจ้าเป็นหยังกันก่อนฮะ ดังฮอดบ้านพุ่นน่ะพ่อใหญ่บ้านพุ่นน่ะบ่อายเพิ่นบ่ โอ้ย
เป็นหยังก็ถามพ่อเจ้าตัว
เป็นหยังพ่อ
โอ้มันละคุ้มปั่นหน้าว่าท่านบักอันนี้ กูว่าสิบ่ปั่นให้มันนะ
เป็นหยังคือบ่ให้ล่ะพ่อ
มันสิไปขายกินหมดแต่นี้จากมึงให้ละ
พ่อบ่ให้เที่ยก็บ่เอาเทื่อตัว
ว้าย บ่สิไปเฮ็ดหยังกิน
ไปหาเฮ็ดอย่างอื่นตัว นี่ว่าพี่กัน มุนมังอยู่นี่
เอาข้างพอง จุ่มพองรถ
นางถามมึงดูมันชื่อดีบ่ที่มาให้กูบ่
ซื้อยาเดียวซี่มาให้พ่อบ่
ซื้อมาไว้
อยู่ไส
ตาแตกบ่มื่นหมดหลังตู้เย็น
เดี๋ยวซื้อๆหลังไปหลังตู้เย็นพ่อ
ถามมันดูมันสิไปปั้นข้างหน้าบ่หัน
เท่าจะไปปั้นข้างหน้าบ่เนี่ย
ไปรวดกูบ่ไป
มันบ่ไปพ่อ
มันบ่ไปบ่อีนั่งถามมันดูมันเอาไถไว้ไส
เอาถ่ายไว้ใส่พ่อถามนะ
ตาแตกบ่มื่นติยุงห่มคอ
เอาไว้ห้อมคอซะพ่อ
นั่งถามดูมันเอาบักจกพ่อไว้ไส
พ่อถามหมอโจ๊กไว้ใส่
มองปั้นกันแท้หมู่บ้านนี่ดิ
ตั้งคันแท้เมื่อวานนี่แหละพ่อมองเก้า
มองเก้าพุ่นบ่
แม่นมองเก้า
เออพ่อสิไปเอาพุ่นพ่อหูจักแล้วล่ะ
ถามพ่อเจ้าดู สิแบ่งหรือบ่แบ่ง
ลูกเคยถามว่าแบ่งแล้วบ่แบ่งว่าซั่นพ่อ
เออพ่อสิแบ่งให้อยู่ดอกแบ่งให้อยู่ แบ่งให้หมดทุกคนนั่นละ
ฮะ
พ่อสิแบ่งให้โย
ว่า
โอ้
อีพ่อ
ไถหน้าบ่
เออ
เดี๋ยวลูกสิลงไปไถก่อนดอกฉันนะ
เฮ้ยบักห่ากิมึงเอ้ย ย่ำสิได้มึงหัวสิอีกสะอ่อยเท่นะกูสิตีข้างมึงหั่นนะ
ปันฉันเนาะพอเนาะ
เออปันให้อยู่พอละ
ดี เอล ซี ปวดเมื่อยตามร่างกาย ใส่หยังพอ
ยา ดี เอล ที
ฮะ
ดี เอล ที
มันบ่แม่น ดี เอล ที
เอาก็ว่ามันเบ้าทัดอยู่มันบ่ทัดทันบ่
ดี เอล ซี
ดี เอล ซี
เออจังสันได้ไหม
เออ
<laughs>